สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์ ก็คือแชร์ตัวนี้นะครับ จะทำการเพิ่มกันยังไงนะครับ ก็สามารถมาดูผมได้เลยนะอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า kmm-ts แบบนี้นะครับเว็บไซต์ใช้งานนะครับ ก็จะอยู่อันแรกนะครับเนาะชื่อ kmm-ts.com พอมาถึงตรงนี้นะครับทำการสมัครใช้งานไปกันได้ก่อนเลยนะครับเนาะแต่ถ้าใครนะครับอยากลงชื่อก็ใช้ด้วย Google นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถลงชื่อก็ใช้ด้วย Google ได้เลยแต่ถ้าทำการสมัครนะครับ ก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนนะ อีเมลนั้นสามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเรา ทุกคนทำการมั่วได้เลยในส่วนนี้แล้วก็ติ๊ก2ช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับแล้วก็ลงชื่อก็ใช้งานกัน แล้วเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็มีให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลย มันจะเป็นต่างแพลตฟอร์มนะครับ มันจะมี Facebook YouTube TikTok IG นะ ก็จะเป็น Line นะครับ Shopee Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับ มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลยนะครับเนาะในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับก็จะเป็นหมวดหมู่เพิ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเพิ่มยอดไลค์รีวิวแฟนเพจนะครับ ผู้ติดตามบวกถูกใจแฟนเพจก็มีเนาะผู้ติดตามนะครับแล้วก็จะเป็นเพิ่มชั่วโมงนะครับรับชมนะครับ เป็นการรับรายได้นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook หรือจะมาแพลตฟอร์มอื่นก็ได้เหมือนกัน คนดู live stream นะครับ เป็นการดัน live stream ขึ้น feed ดัน feed ไปเลยนะครับเนาะสามารถกระตุ้นยอดขายได้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมาเจาะจงในหัวข้อของเป็น หัวข้อ Facebook เนาะเป็นยอดแชร์นะครับ สามารถกดไปที่หัวข้อ Facebook ด้านบนแล้วดูตรงหมวดหมู่นะครับมันจะเป็น Facebook ล้วนเลยและไม่มีแพลตฟอร์มตัวอื่นเกะกะลูกตาแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะแล้วก็นี่นะครับ เพิ่มแชร์ไปเลยนะครับ แล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ก็เลือก rate ราคาที่ต้องการได้เลยนะ ในส่วนนี้นะครับ เลือก rate ราคาที่ต้องการไปเลยนะครับ จะมีตัวไม่รับประกันแล้วก็รับประกันด้วยนะครับเนาะแล้วก็ดูกันดีๆนะครับ มีบางอันไม่รองรับวิดีโอนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเป็นตัวแรกไปนะ แล้วเจอนี่นะครับ จะเป็นหมายเหตุนะ หมายเหตุตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับเนาะก็ให้ทุกคนทำการอ่านนะครับเพราะว่ามันจะเขียนบอกนะครับ สามารถใช้ได้เพียงลิงก์โพสเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ได้กับวิดีโอเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนกำกับไว้ต้องมาอ่านตรงหมายเหตุตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ระวังกันไว้ในส่วนนี้แล้วเจอหัวข้อลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์โพสต์เวลาเอาลิงก์ของโพสต์นะครับ กดไปที่วันที่และเวลาอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปก็ได้นะ จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ หรือผมเอารูปให้ดูดีกว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับทำการกดที่วันที่และเวลาปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะแบบนี้นะ สาธารณะต้องเป็นรูปโลกเท่านั้นนะครับ จึงทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วไปวาง แล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณนะครับ ยอดแชร์เนาะที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ เราก็เพิ่มไปเลยนะครับ101แล้วก็ค่าบริการเด้งขึ้นมานะครับ ประมาณ 4 บาทเนาะหรือ 5 บาทนะครับ กดสั่งซื้อไปได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้ทุกคนนะครับทำการ รอยอดแชร์เลย ใช้เวลาแค่นาทีเดียวเองนะครับ ถ้าผมทำจริงๆเนาะ ในการสั่งซื้อนะครับ แต่นี่มาสอนนะครับ ก็เลย ใช้เวลานานนิดนึงเนาะในการรวบรวมข้อมูลให้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับ ระหว่างที่ทำการรอยอดแชร์นะครับ ก็จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ เลขออเดอร์ก็สามารถ ก๊อปแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับจะเป็นเลขออเดอร์ที่เรายอดไม่ขึ้นเนาะสามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับ ในเลขออเดอร์ตัวนี้ปริมาณนะครับบอกนะครับค่าบริการบอกแล้วก็หัวข้อลิงก์นะครับ แล้วก็วันที่และเวลาบอกหมดเลยนะครับหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
แล้วครับตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้ทำการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแนะนำเว็บไซต์แป๊บเดียวนะครับ ยอดแชร์ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเนาะอาจจะเป็นแชร์ปกปิดตัวตนนะครับไม่มีใครเห็นแน่นอนนะครับเนาะในจำนวนยอดแชร์ตัวนี้นะ ก็จะเห็นแต่ยอดแชร์นะครับ แต่ไม่เห็นตัวตนนะครับว่าใครแชร์นะครับ เป็นแบบนี้เลยถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มยอดแชร์เพิ่มยอดไลค์นะครับ หรือเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวนะ หรือว่าจะมาใช้บริการแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวแพลตฟอร์มนี้ได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ใช้งานนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ทุกคนสามารถกดมาได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ใช้งานเว็บไซต์ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปนะ สวัสดีครับ